อยู่กับ FATSHARK ซึ่งถือว่าเป็นฉลามอ้วน ตัวสุดท้ายของทะเลที่ขึ้นมาบนบกนะครับ แล้วคิดว่าอาจจะเป็นแชมป์ในปีนี้ด้วย
ครับ
ยังยึดมั่นคำเดิมที่ได้พูดไว้ไหมฮะ
ยึดมั่นอยู่ครับเพราะว่าแฟนคลับเยอะ
แฟนเยอะจริงๆเขาเชื่อมั่นในอาวุธของคุณจริงๆ
ครับผม เออเชื่อมั่นด้วยครับแล้วก็ลีลา อันปราดเปรียวของฉลามด้วยครับ
พี่จะยักไหล่ทำไมครับผม
ผมผมให้รู้ว่าผมมาเคลื่อนไหวตลอดครับเหมือนฉลามฉลามถ้าอยู่นิ่งๆคือตายนะ
ไม่ได้ไม่ได้เออไม่ได้ต้องขยับตลอดเวลา
ตาย ใช่ใช่
รอบสุดท้ายแล้ว
ครับ
มีอะไรอยากจะฝากบอกทุกคนไหมฮะ
ก็ก็ขอบคุณที่เชียร์ที่เชียร์ทีมฉลามครับ
ครับ
เพราะว่าผมจะทำให้ คนที่เชียร์ผมเนี่ยจะทำครั้งนี้จะไม่ให้ผิดหวังเลยจะเอาชัยชนะกลับมาให้ท่านผู้ชมที่เชียร์
ครับ ถ้าพูดถึงความแข็งแกร่งของเราแน่นอนผมว่าทุกคนรู้ว่าเราแข็งแกร่งยังไง
ครับ
วันนี้คิดว่าจะเอาชนะฝ่ายตรงข้ามยังไงกับไอ้เจ้าไข่เต่าเนี่ยครับ
อืมไข่เต่าปลาฉลามก็ชอบกินนะ จริงๆแล้ว แต่ว่า
ฉลามไปกินไข่เต่าที่ไหน
ไม่พอดีเขาชอบอ่ะ
อ๋อเขาชอบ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 
เขาชอบเขาชอบก็อาจจะเลาะเลาะไข่เต่าทีละชิ้นแล้วมั้งดูแล้ววันนี้
คิดว่าคิดว่า
ใช่
ออกมาเป็นเม็ดเม็ดเม็ดทีละเม็ด
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่
อย่างนั้นเลย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะครับความเชื่อมั่นของฉลามอ้วนขนาดนี้ปรบมือไปกับใจกับFATSHARK ครับ ที่คุณเข้ามาสู่รอบ final นะ
ผมก็ขอบคุณมากคือไม่คิดว่าจะมีคนสนใจรถผมขนาดนี้นะครับ ก็เอางี้ละกันผมได้แชมป์ผมเลี้ยงปลากิมไข่เต่าเลย จริงๆต่อแถวผมเลี้ยงเอง
ซีคอนมีขายปลากิมไข่เต่าตรงไหน อ๋อมีใต้ดินเหรออ่าได้คุณเลี้ยงได้ไหมถ้าคุณชนะวันนี้แจกไข่เต่าให้กิน
แน่นอนครับ แจกแน่นอนครับ
แต่อย่าเพิ่งแจกฝั่งนู้นฉลามก็บอกฉลามชอบกินไข่เต่ามากคุณอยากจะบอกอะไรกับฉลามบ้างครับในฐานะที่วันนี้เขามาเจอคุณในรอบ final แล้ว
ถ้าจะกินไข่เนี่ยผมว่าไข่ผมก็น่าจะเป็นพวกเอ่อไข่คาบ่ายอะไรเงี้ยที่แข็งๆอ่ะ
อ๋อ
เขาอาจจะติดคอตายไปเองนะ
อ๋อ ลองมาเคี้ยว
ใช่ครับผม
ลองมาเคี้ยวเดี๋ยวติดคอ
ใช่ใช่
นี่คือคำมั่นจากปลากิมไข่เต่าแฟนๆครับตบมือกับปลากิมไข่เต่าหน่อยเป็นกำลังใจให้เยอะๆนะฮะ มาเลย เยอะกว่าใคร ใครเชียร์FATSHARKขอเสียงหน่อยมา ใครเชียร์ไข่เต่าขอเสียงหน่อยมา ทุกครั้งทุกการปะทะกำลังใจของคุณผู้ชมเป็นสิ่งสำคัญมากๆตอนนี้ประตูปิดแล้วครับทดสอบรั้วสนามครับ อาวุธสนามทุกชิ้นทำงานได้ปกติครับ ทดสอบรีโมทคอนโทรลครับ รีโมทคอนโทรล Steel Final Round สีแดงพร้อม สีน้ำเงินพร้อมเริ่มการแข่งขันครับ มาแล้วครับ กรรมการครับสาม สี่ กรรมการครับสี่ กรรมการครับสิ่งที่เกิดขึ้นในรอบชิงชนะเลิศเกิดอะไรขึ้นครับ
เดียมเขาเป็นเหล็กทั้งคันแต่โอเคครับมาได้ขนาดนี้ผมถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ใช่
และเขาก็เก่งผมผมผมยอมรับโอเค
แล้วเป็นแฟนไข่เต่าก็เยอะมากจริงๆปีหน้าว่ายังไงครับ
ครับผม ปีหน้าหวังว่าจะได้เลี้ยงไข่เต่าทุกคน
นี่ ขอเสียงแฟนๆไข่เต่าหน่อยมา ขอขอบคุณตรงนี้ไข่เต่าด้วยนะครับเจอกันปีหน้า เยี่ยมมากเลยนะฮะและแน่นอนครับตอนนี้ แฟนคลับก็รออยู่แล้ว ชนะได้ เพราะมีที่ปรึกษาที่ดีหรือเปล่า
เมื่อกี้ผมเพิ่งฟังมา
อ๋อ แต่ช้าครับชัยชนะในครั้งนี้เป็นทีมแรกที่ถือว่าเป็นแชมป์ในปีนี้ด้วยเป็นครั้งแรกในประเทศไทยด้วยความรู้สึกของพี่ตอนนี้รู้สึกไงบ้าง
ครับผม จริงๆแล้วเนี่ยผมมากะอยู่ประมาณแค่สิบหกทีมสุดท้ายผมก็ดีใจคนสุดท้ายแล้ว
อันนี้คือความรู้สึกตอนแรก
ใช่เพราะว่าผมมาเจอแต่ละทีมเนี่ยแข็งแกร่งทั้งนั้นเลยครับมาวันแรกผมก็เจอกังหันไป หนาห้ามิลแปดมิลผมอยากถือหุ่นกลับบ้านเลยครับเพราะว่าผมดูแล้วเขาไม่แข็งแกร่งพอหลังๆมาก็เจอแต่ใบพัดครับไม่เจอรถกระป๋องอะไรอย่างเงี้ยไม่เจอเลยครับเจอแต่แบบของโหดๆแบบนี้ผมไม่ชอบ
ก็เลยสู้ได้มาตั้งแต่แรก
ใช่ครับใช่
ในฐานะที่เราเป็นคนเหมือนเป็นผู้สร้าง
ครับผม
หุ่นยนต์ต่อสู้
ครับ
เราเห็นการแข่งขันแบบนี้ในประเทศไทยที่เป็นครั้งแรกในปีนี้แล้วก็สิ้นสุดลงแล้ว อยากจะบอกอะไรกับผู้จัดและก็สปอนเซอร์ทุกคนไหม
ผมขอบคุณสปอนเซอร์มากเลยครับเพราะว่าถ้ามุดไม่ได้พวกท่านท่านที่ที่ รักรักในลักษณะเหมือนกันเนี่ยแล้วก็มาทำกิจกรรมอย่างเงี้ยผมมานับหน้านับถือเขามากเลยครับผมชื่นชอบมากที่เขาทำอย่างนี้เพราะอย่างน้อยเนี่ยเด็กๆที่อยากจะเข้ามาทำหุ่นยนต์ในครั้งนี้เนี่ยเขาก็อยากเออมีการพัฒนาเกิดขึ้นเพื่อ
มีแรงบันดาลใจด้วย
ใช่ใช่ใช่เพราะอย่างน้อยถึงแพ้ถึงชนะเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยได้เจอเพื่อนแล้วก็ได้ประสบการณ์กลับบ้านกลับไปมหาลัยบ้างไปที่โรงเรียนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ คิดว่าในอนาคตวงการหุ่นยนต์ต่อสู้เราจะเป็นยังไงบ้างในฐานะที่พี่เป็นแชมป์เออ
ผมก็ผมว่านะคนไทยอ่ะเก่งครับเก่งในหลายด้านด้วยแต่ว่าเออไม่ไม่มีผู้สนับสนุนที่ออกมาเป็นจริงเป็นจังในลักษณะนี้ครับคือถ้ามาได้เยอะขนาดนี้คราวหน้ามันก็จะเยอะกว่านี้อีกผมผมนับถือมากครับตีฟังครับ
ปีนี้FATSHARKเป็นแชมป์
ครับ
ปีหน้ายังไงครับยังยังมีพัฒนาใส่เกราะอะไรยังไงไหม
อ่าก็ก็คงอาจจะเข้าอะครับแต่ว่าการการรักษาแชมป์เนี่ยมัน การรักษาแชมป์มันง่ายแต่การการที่เป็นแชมป์เนี่ยมันง่ายครับแต่จะรักษาแชมป์ได้เนี่ยมัน ก็ว่ายากเหมือนกันครับ
ในระหว่างที่ผมสัมภาษณ์คุณแอนอาทิตย์มองหน้าคุณอย่าง เออแอนอาทิตย์มองหน้าคุณอย่างครับ
จะกินผมแล้วครับ
เออใช่ปีหน้าเขากะจะกินคุณแน่นอน
ใช่ครับใช่
คุณมีอะไรจะพูดกับเขาไหม
ก็ก็ก็ขอบคุณครับที่ให้โอกาสผมได้เปลี่ยนกรอบกระบาดมาให้คนแบบ ช่างช่างบ้านๆอย่างผมเนี่ยเพิ่งเอามาชนะในการแข่งขันหุ่นยนต์ในครั้งนี้
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับปีนี้เขาเป็นแชมป์ปีหน้าจะรักษาแชมป์ยังไงเดี๋ยวมาดูกันนี่คือFATSHARKครับผม เอาละครับ เดี๋ยวจะฝากการศึกษาตั้งแต่ได้การการศึกษาครับมอบถ้วยรางวัลจากท่านนายกรัฐมนตรีครับ ท่านประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ให้กับแฟนช้างแฟนช้างเชิญครับ ขอเสียงหนึ่งร้อยกับแฟนช้างเลย